ผมพัฒนากลั่นเกิดครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการใส่บาตรครับหลายท่านนะครับใส่บาตรท่านทราบหรือไม่ครับว่าใส่บาตรเราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยให้ฟังครับ การใส่บาตรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เมื่อเราตื่นมาแต่เช้าเลยนะครับ อาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนเตรียมตัวพร้อมที่จะไปใส่บาตรนะครับ บางท่านนะครับบอกโอ้เมื่อคืนเมาแอมาเลย และถึงเวลาเนี่ยนะครับ ก็เอามาใส่บาตรหรือบางท่านเนี่ยหัวก็เซิงมาเลยแทบไม่ได้หลับได้นอน แต่ว่าตอนเช้าอยากมันต้องมาใส่บาตรอะไรเงี้ยไม่ดีนะครับ ไม่ดีกับตัวเราเอง แล้วก็พระก็จะเห็นก็แบบไม่ค่อยดีด้วยเช่นกันนะครับ วิธีการดีที่สุดเลยคือ แต่งกายให้เรียบร้อยอาบน้ำอาบท่าแปรงฟันหวีผมเผ้าให้เรียบร้อยนะครับ และการที่เตรียมอาหารนะครับ การเตรียมอาหารนี้นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่า จำไว้เลยนะครับวัฒนธรรมไทยเรานะครับ ข้าวเวลาที่เราหุงเนี่ย ข้าวทัพพีแรกที่เราตักเนี่ยควรตักให้พระก่อนนะครับ เราตักข้าวนั้นใส่เป็นเหมือนกับขันหรือว่าชามของเราก็ได้นะครับ หรือว่าใส่ถุงก็ได้นะครับซึ่งมันจะง่ายสะดวกสำหรับเวลาที่เราจะมาใส่บาตรนะครับ แล้วก็จะเตรียมอาหารข้าวหวานให้พร้อมนะครับ เมื่อเราจัดเตรียมตรงนั้นเสร็จแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งเลยก็คือก่อนที่เราจะนำไป นิมนต์พระแล้วก็มาเอาไปถวายพระนะครับ อย่างหนึ่งที่เลยจะต้องทำก่อนเลยก็คือ 1 เราต้องมีการจบเคยได้ยินไหมครับคำว่าจบหมายถึงอะไรคำว่าจบนะครับ หรือว่าการที่อาราธนาหรือว่าภาวนานะครับ ก็คือการยกอาหารนะครับขึ้นมาระดับศีรษะหรือหัวคิ้วเนี่ยนะครับ แล้ว อุทิศส่วนกุศลในการที่เราอยากทำอะไรตรงเนี้ยให้กับผู้ล่วงลับหรือให้กับตัวเราเองด้วยนะครับ ในการทำบุญนะครับจะได้มีความสุขกายสบายใจนะครับ และเมื่อเราจบเสร็จแล้วปั๊บเราก็จะนิมนต์เมื่อเห็นพระท่านเดินมาเราจะนิมนต์ท่าน นิมนต์ครับท่านนิมนต์นะครับค่ะ นะครับ แล้วก็เรายืนห่างจากพระนะครับ ให้ยืนอยู่ราวๆประมาณสักช่วงไม่ห่างเกินไปแล้วก็ไม่ไกลเกินไปนะครับ ก่อนที่เราจะ ถวายพระอาหารให้กับพระเนี่ยเราสำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเราต้องถอดรองเท้าครับ ถอดรองเท้าเพื่อเป็นการเคารพไม่ควรอยู่สูงกว่าพระนะครับ บางท่านครับ หลายท่านที่เราเห็นมากๆเลย บางทีเนี่ยถอดรองเท้าแต่ฉันเหยียบบนรองเท้าก็สูงกว่าพระอยู่ดีนะครับ หรือบางท่านนะครับ อยู่บนฟุตบาทก็อยู่สูงกว่าพระอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับในการใส่บาตรจะนั่งหรือยืนก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ขอให้อย่างเดียวคือเมื่อเราใส่บาตรนะให้เรา นั่งลงดีกว่านะครับ แล้วก็ ถอดรองเท้าออกนะครับ แล้วก็เสิร์ฟข้าวพระนะครับ ในการถวายข้าวพระนะครับ เรานำอาหารเอาข้าวใส่ก่อนนะครับ แล้วก็นำของคาว ของหวานตามทีหลังนะครับ สุดท้ายเนี่ยตามด้วยดอกไม้นะครับ วางไว้บนฝาบาตรของท่านนะครับ ตอนที่จะรับศีลรับพรเนี่ย สำคัญมากๆเลยก็คือ เราต้องตั้งจิตให้ดีๆ แล้วก็เวลาที่พระสวดเนี่ยเรา คิดถึงบรรพบุรุษของเรานะครับอาจจะเป็นญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ บอกว่ามารับบุญกุศลที่เราได้กระทำมาในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็พาท่านจะสวดขอให้พรเราไปนะครับเมื่อเราทำบุญตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ ในการทำบุญทุกครั้งขอให้อย่างเดียวคืออย่าลืมว่าเราต้องควรเกิดกรวดน้ำด้วยนะครับการกรวดน้ำนะครับวิธีการกรวดน้ำก็คือการนำน้ำเนี่ยเอามากรวดนะครับแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับ เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าบรรพบุรุษผู้ล่วงลับของเราก็แล้วแต่นะครับจากนั้นเสร็จแล้วนะครับนำน้ำที่เรากรวดน้ำเสร็จแล้วไปรดที่โคนต้นไม้ครับ แล้วก็ฝากพระแม่ธรณีรับรู้และพระแม่คงคารับรู้ว่าเราได้กรวดน้ำอุทิศกุศลให้ไปแล้วนะครับแล้วก็มีเกร็ดนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับการที่จะถวายข้าวพระนะครับก็คือบางท่านอาจจะมี ข้อสงสัยบางอย่างนะครับอาทิเช่นเอ๊ะจำเป็นไม่ต้องมีดอกไม้จำเป็นไม่ต้องมีธูปเทียนนะครับจริงๆแล้วถามว่ามีก็ดีครับแต่ ผมเชื่อว่าในกรณีที่พระมาบิณฑบาตเนี่ย เราถวายแค่อาหารนะครับข้าวพอแล้วครับของหวานพอแล้วเพราะว่า ท่านเนี่ยที่วัดเนี่ยจะมีพวกธูปเทียนดอกไม้อยู่แล้วนะครับแต่การให้ดอกไม้ก็ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันเพราะว่าจะได้สดชื่นนะครับแต่อีกบางท่านเหมือนกันก็จะมองว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราถวายน้ำได้ไหม น้ำจำเป็นต้องใส่ไหมถ้าถามว่าอย่างนั้นเนี่ย ในปกติแล้วเนี่ยนะครับที่วัดเนี่ยจะมีน้ำอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นครับ หรือบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าฉันเกิดว่า ฉันเป็นผู้หญิงล่ะและฉันเกิดว่าฉันจะแบบไปโดนบางทีที่ใส่บาตรไปโดนจีวรท่านบาปไหม จะบอกได้เลยว่าครับว่าไม่บาปครับทุกอย่างอยู่ที่เจตนาครับถ้าเราไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่มีอะไรบาปนะครับหรือบางท่านนะครับบอกว่า อ่ะฉันไม่รู้ฉันจะใส่อะไรดีฉันก็เลยบอกว่าขอใส่เงินและกันเอาปัจจัยใส่ท่านจริงๆแล้วนะครับในบาตรของพระเราควรจะใส่แค่อาหารอย่างเดียวนะครับเพราะไม่ควรจะใส่ปัจจัยไปให้ท่านพระเนี่ยจะไม่รับเงินอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามีความจำเป็นที่ว่าเราอยากจะแบบถวายจริงๆไม่รู้จะใส่อะไรนะครับก็ขออนุญาตท่านว่าขอถวายปัจจัยนะครับท่านก็จะไม่เปิดบาตรแล้วก็ใส่บาตรใส่บนฝาบาตรให้ท่านนะท่านจะส่งให้ลูกศิษย์หรือว่า เดี๋ยวย่ามอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือวิธีการที่จะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้บุญได้มากขึ้นนะครับและการทำบุญนะครับอย่างหนึ่งเลยนะครับไม่ควรจะไปคิดว่าใส่บาตรแล้วได้อะไรใส่บาตรนั้น เราทำบุญเรามีความสุขจบแล้วครับนั่นคือการใส่บาตรที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ได้บุญมากด้วยนะครับและอย่างหนึ่งคือการใส่บาตรนะครับอย่าไปเจาะจงว่าฉันต้องใส่พระรูปนั้นนะรูปนี้นะ แค่ใส่ที่เราเมื่อพระมาเราใส่เรามีความสุข นั่นคือได้บุญมากที่สุดแล้วครับ นี่ครับ วิธีการใส่บาตรที่ถูกต้องนะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันคราวหน้านะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ